ปัญหาฝุ่น PM2.5 และการรอกฎหมายอากาศสะอาด ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่เป็นเรื่องโครงสร้างอำนาจและผลประโยชน์ มลพิษคือผลผลิตของระบบเศรษฐกิจ แหล่งฝุ่นหลักในไทยคือการเผาเกษตรและอุตสาหกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เช่น การเกษตรเชิงเดี่ยว เช่น ข้าวโพด อ้อยที่พึ่งพาการเผา ระบบขนส่งที่พึ่งพาน้ำมัน การแก้ปัญหาฝุ่นจึงชนกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของกลุ่มทุนและระบบราชการ กฎหมายอากาศสะอาด สัญลักษณ์ของรัฐที่ช้า การที่กม.อากาศสะอาดยังไม่ผ่านสภา สะท้อนปัญหาเชิงการบริหารภาครัฐ การเมืองไทยยังไม่ให้ความสำคัญกับสิทธิทางสิ่งแวดล้อม เท่ากับสิทธิทางเศรษฐกิจ ประชาชนต้องรอกฎหมายลูกหลานเหลน เพราะระบบราชการแบบรวมศูนย์ยังไม่ปรับตัวตามพายุใหม่ ต้นทุนของการไม่ลงมือ การที่รัฐไม่จัดการต้นเหตุของฝุ่น ทำให้สังคมต้องเสียต้นทุนสุขภาพมหาศาล ขณะเดียวกันการลงทุนเพื่อหลีกหนี เช่น ซื้อเครื่องกรองหรือย้ายถิ่น เป็นต้นทุนส่วนบุคคลที่สะท้อนความล้มเหลวของนโยบายสาธารณะ